สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนสิงหาคมนะคะ 2564 นะ เป็นคลิปเกี่ยวกับความรักโดยใช้ไพ่ป๊อกนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเปิด ไพ่เศียร108ให้นะคะสำหรับนี้นะ เปิดสรุปให้ทีนึงว่าแนวทางควรจะเป็นไปยังไงนะ อันนี้ ในส่วนของเรื่อง ความนึกคิด ความรักความสัมพันธ์ของ คุณกับคู่ของคุณนะคะ นะในเดือนสิงหาคมนี้ อาจจะได้มีการเดินทางร่วมกันหรือไปทำกิจกรรมอะไรกันในครอบครัวแบบนี้นะคะ หรือคนที่เป็นแฟนกันก็อาจจะได้ไปไหนมาไหนด้วยกันอาจจะกลับบ้านหาผู้ใหญ่ อย่างเงี้ย นะคะ ก็อาจจะได้ทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน นะเพราะว่าเหมือนกับว่าความรู้สึกนึกคิดก็ยังติดอยู่กับแฟนนะคะ หรือว่าถ้าใครอยู่ห่างๆกันก็คืออยากจะเดินทางไปหากันน่ะ นะคะ แล้วก็ดูแล้วถ้าเดินทางไปหากันครั้งนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะนี้ไปได้ แต่ก็ให้ระวังเรื่องมีปากเสียงนิดนึง นะคะ เพราะว่ามันมีเลข4ขึ้นเต็มเลย4โพธิ์ดำ4ดอกจิกค่ะ ระวังเรื่องการเดินทางนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้ปลอดภัยถ้าไม่ไปไม่มีเหตุที่ต้องไป แต่ว่าถ้าเกิดคุยกันแล้วมันเป็นเหตุที่แบบว่า ยังไม่หนักหนาเงี้ยก็เบรกไว้ก่อนนะเพราะว่าโรคระบาดมันเยอะนะคะนะแล้วก็อันเนี้ยมันจะขึ้นว่าคุณจะปวดหัวในเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางมีความคิดเยอะอาจจะถกเถียงกันแบบอาจจะจัดการอะไรในชีวิตของคุณอะ บางอย่างอะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่อยากจะให้ไปนะ อันนี้ในส่วนคนมีแฟนคนมีครอบครัวเนาะ ในไพ่ ป๊อกนะ อันนี้ก็ ยังบอกว่าความรักความสัมพันธ์อันนี้ก็เป็นไปด้วยดี แต่ว่าจะต้องระวังเรื่อง คำพูดเรื่องการ อิดแหนงแคงใจอะไรกันบางอย่างจะมีปัญหา นะคะ มาจากทางฝั่งผู้ใหญ่ของเราก็ได้ นะคะ จากฝั่งผู้ใหญ่ของเรา แล้วก็อาจจะมีคนข้างนอกมาทำให้เราปวดหัว เพราะว่าในส่วนนี้อาจจะมีคำพูดของคนข้างนอกอะนะคะ อาจจะมีคำพูดของคนข้างนอกทั้งหนุ่มผิวดำแล้วก็เป็นคนผิวขาวท้วมๆก็เป็นได้นะ อาจจะสร้างปัญหาให้เราอะด้วยคำพูดนะ จะเป็นคนนอกครอบครัวก็ได้ เช่นเพื่อนฝูงที่มีอายุมากกว่าหรืออายุรุ่นไล่ๆกันกับเราอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะ หรือว่าจะเป็นพ่อก็ได้นะ เป็นพ่อ เป็นน้องชาย เป็นน้องเขย เป็นอะไรแบบนี้อาจจะ มีปัญหามีคำพูดกันในครอบครัวของเราอะนะทำให้เรามีปัญหานิดนึงแต่ว่าใน ปัญหาเนี้ยมัน ก็จะจบลงได้นะคะดูแล้วความรักก็ยังไปได้ด้วยดีก็ยังมีแค่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆแค่ช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมเท่านั้นเองแหละที่คนรอบข้างจะมาพูดให้ชาวลัคนาราศีมังกรปวดหัว ปวดเศียรเวียนเกล้าแต่ว่าในส่วนของรักซ้อนหรืออะไรแบบนี้นะคะคนที่มีครอบครัวแล้วก็ในไพ่นี้ไม่ได้ขึ้นการหย่าร้างไม่ได้ขึ้นว่า จะมีปัญหาครอบครัวจนถึงแบบแตกหักอะไรเงี้ยไม่ใช่มันเป็นเรื่องที่ลิ้นกับฟันต้องกระทบกระทั่งกันแค่นั้นเองถ้าให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็จะไม่มีประเด็นอะไรเกิดขึ้นในส่วนคนโสดนะคนโสดเนี่ยเกณฑ์ที่ได้คนถูกใจณเดือนสิงหาคมนี้ยังไม่มีนะคะยังไม่โอเคนะก็แนะนำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะก็คืออยู่คนเดียวไปก่อนสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วก็ทำบุญเยอะๆเพราะว่าไพ่เนี่ย นะ มันขึ้นว่า คนโสดเนี่ยมีความรัก หรือว่าแอบรักเขาหรือว่ากำลังคุยกันกิ๊กกิ๊กกักกักอะไรแบบนี้นะกำลังคุยกันเรียนรู้คือมันไม่โอเคนะมันไม่ใช่เนื้อคู่ของเราเพราะมันมีไพ่โจ๊กเกอร์ขึ้นมานะแล้วก็อาจจะแบบ ไปรักซ้อนไปแอบชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรืออะไรก็ได้ไงสำหรับคนโสดนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีที่จะมีแฟน ให้อยู่เฉยๆไปก่อนนะส่วนคนมีแฟนไปแล้วของชาวมังกรก็ให้ระวังเรื่อง คำพูดหรือมีปากเสียงแบบที่บอกนะถ้ามีของคนรอบข้างเข้ามาเนี่ยบางอย่างเราพูดกับคู่เราได้เราก็พูดแต่บางอย่างที่เราคิดหน้าคิดหลังว่าเราพูดไปคงทะเลาะกันแน่แบบเนี้ยเกิดการหึงหวงกันแน่อย่างเงี้ยก็อย่าพูดนะคะ นะเก็บเอาไว้บ้างอย่าพูดหมดเห็นบางคู่พูดหมดก็ตีกันซึ่งบางเรื่องก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูด แต่ก็พูดให้เป็นเรื่องแบบนี้ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเลยนะ ดูแล้วความรักของชาวลัคนาราศีมังกรยังไปได้อยู่นะ ยกเว้นมันนี้แหละเรื่องนั้นแหละ เห็นไหมเขาบอกแล้วนี่ต้องใช้สติปัญญาในการพิจารณาเรื่องคำพูดเพราะว่าในไพ่ป๊อกเนี่ยนะเลขอันเนี้ยนะการสื่อสารการใช้คำพูดการใช้ภาษาทั้งหมดจะทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวก็อาจจะพูดกันไปคนละเรื่องอ่ะคนละเรื่องคนละราวตีความหมายแล้วก็ทะเลาะกันนะแต่จะเป็นแค่วิบากกรรมสั้นๆนะอันนี้ได้เศียรปู่ยมอันนี้ได้เศียรพระแม่สุรสวดีอันนี้ ปู่กะไลโกดเพราะจริงๆในไพ่เนี้ยดูแล้วอ่ะ3ใบเนี้ย ไม่ได้มีอะไรหนักหนาสาหัสเลยเขาบอกว่าให้ใช้ปัญญา ไต่ตองใน แบบให้คิดก่อนพูดอะเอาง่ายๆให้คิดก่อนพูดว่าอะไรที่มันออกมาแล้วมันจะไม่ดีคือไม่ต้องพูดแต่ถ้ามันจะขวางดวงไม่ได้จริงๆมันก็ต้องผ่านคนคนนี้แหละนะเจ้ากรรมนายเวรนะยังไงก็ต้องอาจจะมีเหตุได้ทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆไม่มีประเด็นนะคะแล้วก็ได้เศียรปู่กระไรโกดยังไม่มีปัญหาค่ะยังอยู่ได้ด้วยดีนะความรักครั้งนี้ยังไปได้ประคับประคองเป็นครอบครัวได้นะคะไพ่ขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องกลัวมันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะไม่น่ากลัว ก็วิธีการเนี่ยก็เหมือนเดิมกับทุกคลิปเลยสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วก็แผ่เมตตาให้คู่ของตัวเองที่พูดกันไม่รู้เรื่องนี่แหละหรือคนที่มาแบบโยงใยชักใยอยู่ข้างหลังก็แผ่เมตตาให้เขาไปให้หมดเลยนะคะแล้วก็ทำบุญอะไรที่มันเกี่ยวกับไฟ นะคะเมื่อกี้ที่เห็นนะทำบุญที่เกี่ยวกับไฟนะคือเช่นอะไรถวายไฟแช็กนะถวายเทียน นะคะ อะไรที่เป็นไฟทั้งหมดอ่ะเป็นไฟเป็นแสงสว่างเป็นเปลวไฟนะคะ นะให้ถวายของแบบนั้นไปเลย นะเอาแก้เคล็ด นะคะแล้วก็ไอ้ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะได้ทุเลาลงแล้วที่เหลือคือให้ภาวนา นะคะภาวนาตลอดเวลาที่เรามีสติรับรู้หยุดภาวนาไปไม่เป็นไรก็กลับมาภาวนาใหม่เมื่อนึกขึ้นได้นะคะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกในการเรียนสมาธินะขอให้ตั้งใจทำแล้วก็เนี่ยพอเราภาวนาเสร็จเราก็แผ่เมตตาให้กับ คู่ของเราคนรอบข้างเราทุกคนแล้วอธิษฐานเราอยากได้อะไรจากเขานะคะแล้วก็แรงต้านแรงกดดันต่างๆนานาที่เกิดขึ้นเนี่ยจากคำพูดเนี่ยระยะนี้แหละจะด้วยคำพูดเป็นซะส่วนใหญ่นะคะมันจะค่อยๆเบาลงเลยวจีกรรมตรงนี้จะเบาลงนะคะแล้วชาวลัคนาราศีมังกรวจีกรรมก็ต้องเบาด้วยนะคะแล้วก็ จะอยู่กันได้แบบยั่งยืนแบบผาสุกกันนะคะเหมือนที่คุณได้เสียงปูกระไรโกดนั่นแหละนะอดทนนิดนึงนะคะเรื่องไม่เยอะนะคะเกี่ยวกับความรักนะมันผ่านได้แน่นอนค่ะ ค่ะอาจารย์ก็ ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะคะเพราะว่าโควิดรอบนี้มาหนักมากนะคะก็เป็นห่วงทุกๆคนนะขอให้ทุกคนห่างไกลจากโรคระบาดอันนี้นะคะขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็บุญบารมีของพุทธองค์ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะรอดพ้นจาก โรคระบาดกับภัยพิบัติในครั้งนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ